สวัสดีค่ะ เจ๊กรลำเพลิน OFFICIAL ค่ะกลับมาอีกแล้วค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ FC ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วค่ะดันๆซอยมันหอด4-5 หมื่นค่ะ มันนี่แรงแรงนี่เหลือโลตัสมีนบุรีด้วยค่ะตึกร้างค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมค่ะโลตัสมีนบุรีค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนั้นมาฝนตกเลยยกเลิกปีกายค่ะเนี่ยค่ะโลตัสมีนบุรีค่ะ เนี่ยค่ะโลตัส ทีมงานเจ็ดก่อนเสร็จแล้วค่ะ แล้วมันกำลังใจหลายๆค่ะ อากาศมันนี่แดดแต่ก็ว่าลมเย็นสวยๆอยู่ค่ะ อากาศดีแต่ลมเย็นสวยๆอยู่ ตอนช่วงเทพ ปริมณฑลมือเดียวค่ะมื้ออื่นก็จะไป สระบุรีสวนน้ำดีๆบ้านมื้อฮื้อก็จะไป ปราจีนอำเภอจันทรประคามค่ะ งานประจำปีอำเภอแมงคามค่ะ เขาเอิ้น อากาศแดดเปรี้ยงค่ะ มาเจอก่อนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็กันแล้วแล้วแต่ไฟทีมงานไฟค่ะ นะคะแรงอยู่นะคะมาแรงอยู่ค่ะ ไม่กำลังใจหลายๆเลยค่ะ on tour ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ แต่เปิดวงครั้งที่สองใน on tour ครั้งแรกค่ะ จะได้โชว์ใหม่นะคะ อลังการโชว์ค่ะเปลี่ยนใหม่เบิดค่ะ ตั้งแต่รถโซ่สาวหน่อยก็รถหนึ่งแล้วค่ะ เนี่ยตั้งแต่งานโซ่ค่ะ โซ่อลังการค่ะพระเอกนางเอก ลูกสาวอุ๋งอิ๋งพร้อมค่ะ โซ่ใหม่เลยค่ะ มางวดนี้ใสไลกว่าเดิมค่ะ มีโซ่ใหม่เบิ่งอย่างเลิศเลอ perfect ค่ะ มาแล้วนี่ค่ะอยู่มีนบุรี โลตัสมีนบุรี เนี่ยค่ะ ตึกร้างเนี่ยค่ะ ร้านปูนอย่างดีแล้วค่ะ พายุก็จะเบิดแล้วฝนก็จะเบิดแล้วค่ะ มาฮอดจักโมง มาฮอดจักโมง
มาถึงเมื่อกี้นี่
<laughs>
มีคนเอาน้ำแข็งไปให้เลยเนี่ยมันมาวางไว้อะไรเนี่ยไอ้เปียก
สถานที่กว้างขวางค่ะร้านปูนค่ะ เนี่ยค่ะโลตัสมีนบุรี แถวตึกล่าง ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่กดไลค์กดแชร์เลยค่ะมาแรงโชว์ใหม่นะคะ แรงโชว์ใหม่เลยค่ะมาดูได้ค่ะอลังการวางแต่รถทัวร์กับรถคันหนึ่งละค่ะ6 ล้อคันหนึ่งละค่ะ โชว์ใหม่นะคะ เปิดวงรอบสองใช้ชุดใหม่ก็ชุดก็ใหม่อะไรก็ใหม่หมดนะคะ สากก็เปลี่ยนใหม่แล้วค่ะนี่ สากเจ๊กรก็เปลี่ยนใหม่แล้วตั้งแต่ก่อนก็เป็นสีดำ แล้วนี่ก็เป็นสีดำเงินขาวค่ะสวยอลังการค่ะ เนี่ยค่ะเปลี่ยนสากบันไดใหม่หมดค่ะสวยอย่างเลิศค่ะ เดี๋ยวค่ะมามามาค่ะมาแรง มากำลังใจหลายๆ ห้องน้ำก็ไม่ได้โตแล้วค่ะ เป็นถนนใหญ่แล้วค่ะมีนบุรีค่ะแล้วเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะหน้าโลตัสมีนบุรีค่ะ รถสองน้ำมันมาละ นี่ค่ะ ซึกล่างเนี่ยค่ะ ร้านปูนค่ะ นี่แหละค่ะรถจากมีนบุรีค่ะ มันรถน้ำมาแล้ว <coughs> นี่ค่ะติดถนนใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นโลตัส เนี่ยค่ะถนนใหญ่มีนบุรีนะคะ หม้องจอดรถค่ะลานจอดรถโลตัส เนี่ยค่ะเสร็จแล้วค่ะ อากาศร้อนแต่ว่าคันลมเย็นอยู่ค่ะ นี่ถนนใหญ่เลยค่ะถนนใหญ่ โลตัสมีนบุรีนะคะ มาค่ะเป็นกำลังใจหลายกว่าไปที่หมอลำของกัน เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งหม่อง ถนนหนทาง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตาม ขอให้เฮงปังๆทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้ละค่ะบ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ